สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ kanakiss ค่ะ และในวันนี้นะคะคะน้าก็จะมาชวนทุกๆคนเนี่ยทำลิปค่ะ เป็นลิปที่ใช้ทาริมฝีปากนั่นเองค่ะ อยากจะบอกว่าทำง่ายสุดๆเลยนะคะ ถ้าใครเนี่ยได้ดูวิธีนี้แล้วแล้วก็อาจจะไม่ต้องไปเสียเงินแพงๆ ซื้อลิปมาใช้เลยก็ได้ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถทำเองได้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำลิปกันเลยดีกว่า ไปเลย ปิ้งและอุปกรณ์สำคัญอย่างแรกนะคะ ก็คือวัสลีนนั่นเอง แบบนี้นะคะ ก็หาซื้อได้ตามเซเว่นห้างสรรพสินค้าทั่วไปซูเปอร์มาร์เก็ตร้านค้าต่างๆเลยนะคะ อย่างที่สองก็คือสีผสมอาหารค่ะ ถ้าใครเนี่ยอยากได้ลิปเนี่ยเป็นสีไหนก็ใส่สีผสมอาหารสีนั้นๆลงไปเลยนะคะ และวันนี้คะน้าก็จะใช้สีแดงค่ะ ต่อมานะคะก็คือภาชนะสำหรับผสมลิปค่ะคะน้าก็จะใช้แบบที่มีฝาปิดนะ เพราะว่าเมื่อเราเนี่ยทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาไว้ใช้ในครั้งต่อไปได้ทันทีค่ะ และสิ่งสุดท้ายก็คือช้อนคนนั่นเองค่ะ เอาละค่ะอย่ารอช้าเลยไปเริ่มทำกันเลยดีกว่า อันดับแรกนะคะคะน้าก็จะใส่วัสลีนเนี่ยลงไปในถ้วยผสมค่ะ ถ้าอยากผสมไว้ใช้มากเนี่ยก็ใส่วัสลีนมากๆหน่อยนะคะ แต่ถ้าแค่ลองทำเนี่ยก็ใส่น้อยๆก่อนก็ได้ นี่นะคะคะน้าก็จะใส่วัสลีนประมาณนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาหยดสีลงไปเลยค่ะ อยากได้เข้มมากก็หยดลงมากนะคะ ถ้าอยากได้เข้มน้อยๆก็หยดน้อยๆค่ะ แต่คะน้าอยากได้แดงๆหน่อย นี่ประมาณนี้ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ถ้ายังไม่พอใจกับสีเนี่ย ถ้าสีมันอ่อนไปก็เพิ่มสีเข้าไปได้อีกนะคะ หรือว่าจะลองผสมสีกับสีอื่นๆดูก็ได้ค่ะ นี่นะคะ พอผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะได้แบบนี้เลย ถึงเนื้อมันเนี่ยอาจจะดูแบบไม่ค่อยน่าทาเท่าไหร่นะคะ แต่อยากบอกว่าเวลาทาออกมาแล้วเนี่ยสวยมากๆเลย เอาละค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูตัวอย่างการทากันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเวลาทาออกมาแล้วเนี่ยจะสวยไหม นี่นะคะสีก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าใครเนี่ยอยากได้สีอะไรนะคะ ก็ลองผสมสีดูเองค่ะ อยากได้สีชมพู สีส้ม หรือว่าสีแดงเนี่ยก็ลองผสมดูนะคะ วิธีทำเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ประหยัดสุดๆ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะคะน้าคงต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ถ้าใครเนี่ยชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้คะน้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ